อินโทรเพลงรุนแรงเหลือเกินวงไมโครเล่นอย่างไร วันนี้ครูเบิร์ตเอาวิธีการเล่นง่ายๆ ช้าๆ มาให้ทุกคนดูครับ ไปชมกันเลยครับ
มาฝึกกันดูครับ รับรองไม่ยากแค่ผ่านขั้นตอนการแยกประสาทไปนิดเดียว อยู่ใน Time Signature หกแปด ครับ มาดูกันเลยครับ มี สี่ คอร์ดเท่านั้นนะครับ มีคอร์ด D minor คอร์ด C คอร์ด B flat major เซเว่น และคอร์ด A เซเว่น หรือ A dominant เซเว่น มือขวาเล่นแบบนี้ครับ อยู่ octave บนนะครับ แค่นี้คือประโยคหลัก เอาใหม่นะครับ ดูนิ้วด้วย พร้อม ไป เปลี่ยนนิ้ว ยกมา แค่นี้ ต่อไปครับ มือซ้ายครับ ข้าม octave มา ว่างหนึ่ง octave ลงมาข้างล่าง ดูนะครับ มือซ้าย D minor เล่นหนึ่งห้าแปด โดยเล่นแบบนี้ครับ หนึ่งห้าแปด ห้าแปด ห้า หนึ่ง ห้าแปด ห้าแปด ห้า อ่า เอาใหม่นะครับ D minor หนึ่งห้าแปด ห้าแปด ห้า หนึ่ง ห้าแปด ห้าแปด ห้า ต่อไปคอร์ด C ครับ เล่นเป็น C A และ C ก็เล่น pattern เดิมเมื่อกี้นั่นแหละ เราจะเรียกเป็นหกแล้วกัน หนึ่ง หก แปด นะครับ เพราะห้าอยู่ตรงนี้ หนึ่ง หก แปด หก แปด หก หนึ่ง หก แปด หก แปด หก ต่อไปคอร์ด B flat major เซเว่น ครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด อ่า เซเว่น คือเจ็ดนะ pattern เดิม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ต่อไปคอร์ด A เซเว่น เล่นแบบนี้ครับ อ่า หนึ่ง ห้า เจ็ด และตามด้วย A D E ทำไมนะครับ หนึ่ง อันนี้คือ A อันแรก มันจะมี เอ เซเว่น เนี่ยสองห้อง ห้องแรก อ่า แล้วห้องที่สองลง A พร้อมกับตัว C sharp เพราะว่ามันจะกลายเป็นคอร์ด A เห็นไหมครับ อ่า ก็อยู่ใน arpeggio คอร์ด A เอาใหม่ ดูช้าๆ อย่างงงนะ หนึ่ง ห้า เจ็ด ตามด้วย แล้วห้องที่สอง ห้องที่สองนะครับ A ห้องที่สอง A E G แล้วมา A ตรงนี้ อ่า arpeggio คอร์ด A major ตรงนี้ครับ A C sharp E และ A เอาใหม่นะครับ A ห้องที่หนึ่ง A ห้องที่สอง อ่า ผมจะเล่น A สองห้องนี้รวมกัน อ่ะเราจะเอามารวมกันสองอันเอามารวมกันนะครับดูนะครับช้าๆ พลาดไปตัวหนึ่งตัวนี้ครับ เอาช้ากว่านี้ ดูดีๆนะครับให้ทุกคนดูตรงที่มันพร้อมกันนะครับเอาช้าๆกว่านี้ อ่ะครูเบิร์ตจะเล่นสองข้างช้าช้า ช้าที่สุดแล้วค่อยๆเร็วขึ้นมานะครับทุกคนดูนะครับดูตัวที่มันพร้อมกันสองมือนะครับ อ่าแล้วสังเกตดูครับผม ลองไปฝึกกันดูที่มันยากเพราะว่ามันเป็นหกแปดนะครับเราถนัดเราคุ้นชินกับการนับสี่สี่มา ทีนี้มาเป็นหกแปดมันต้องเปลี่ยนเร็วนะครับเป็นกำลังใจให้ครับทุกอย่างที่ครูเบิร์ตสอนนี้อยู่ในคอร์สเปียโน intro ห้าร้อยบทเพลงครูเบิร์ตจะสอนวิธีการเล่น intro แบบนี้แหละแล้วก็สอนวิธีการเล่นในเพลงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นทั้งห้าร้อยเพลงเนี่ยตอนนี้ลงไปแล้วร้อยกว่าเพลงแล้วทุกคนขอเพลงได้ตลอดข้อดีของในคอร์สนี้นะครับขอเพลงจนครบห้าร้อยเพลงเลยแล้วทุกคนคิดดูว่าในระหว่างทางห้าร้อยเพลงเนี่ยเราจะเจอเทคนิคในแต่ละเพลงนะครับซึ่งไม่เหมือนกันเยอะมากทั้งเพลงไทยและเพลงสากลครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครที่อยากจะมาเรียนปรึกษาได้สอบถามแอดมินทาง ไลน์ หรือว่าทางแชทของเพจได้ครับสวัสดีครับผมครูเบิร์ดสอนเปียโนคอร์สออนไลน์ครับ